กราบสวัสดีคุณครูทุกท่านเลยค่ะ วันนี้เพจครูลูกชาวนา มีเกมฝึกสมอง ลับข้อสอบครูผู้ช่วย อี พี สิบเอ็ด มาให้คุณครูทุกท่านได้เล่นเกมกันค่ะ ซึ่งเกมนี้เป็นข้อสอบแผนการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มีทั้งหมด สิบ ข้อ คุณครูพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำข้อสอบกันเลย ข้อหนึ่ง หน่วยงานใดเป็นผู้จัดทำแผนการศึกษาชาติ กอไก่ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ขอไข่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คอควาย สำนักงานกคศ งองู สำนักงานครุสภา คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ข้อสอง ข้อใดไม่ใช่หลักสำคัญในการจัดการศึกษา กอไก่
Education for all.
ขอไข่
International education.
คอควาย
Sufficiency economy.
งองู
All for education.
คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลยข้อขอไข่นั่นเองค่ะ
International education.
ข้อสาม ข้อใดที่ไม่ใช่หลักการและแนวคิดของแผนการศึกษาแห่งชาติ กอไก่ เอส ดี จี เอส ขอไข่ เศรษฐกิจพอเพียง คอควาย โลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด งองู ลดการออกกลางคัน คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้ององูนั่นเองค่ะ ลดการออกกลางคัน ข้อสี่ แผนการศึกษาแห่งชาติระยะเร่งด่วนคือข้อใด กอไก่ หนึ่งปี ขอไข่ สามปี คอควาย ห้าปี งองู เจ็ดปี คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ หนึ่งปี ข้อ ห้า เอส ดี จี เอส หมายถึงข้อใด กอไก่ หลักเศรษฐกิจพอเพียง ขอไข่ โลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คอควาย หลักการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ งองู หลักการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อคอควายนั่นเองค่ะ หลักการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ข้อ หก จุดเริ่มต้นการขับเคลื่อนแผนการศึกษาชาติ สู่การปฏิบัติ คือข้อใด กอไก่ หน่วยงานส่วนกลาง ขอไข่ หน่วยงานระดับจังหวัด คอควาย สถานศึกษา งองู ชั้นเรียน คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ หน่วยงานส่วนกลาง ข้อ เจ็ด การขับเคลื่อนแผนการศึกษาชาติ สู่การปฏิบัติสิ้นสุดที่ใด กอไก่ หน่วยงานส่วนกลาง ขอไข่ หน่วยงานระดับจังหวัด คอควาย สถานศึกษา งองู ชั้นเรียน คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้ององูนั่นเองค่ะ ชั้นเรียน ข้อ แปด ข้อใด ไม่ใช่ สาม อาร์ เอส กอไก่
Reading.
ขอไข่
Writing.
คอควาย
Rehabilitation.
งองู
Arithmetics.
คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อคอควายนั่นเองค่ะ
Rehabilitation.
ข้อ เก้า หลักสำคัญในการจัดการศึกษา คือข้อใด กอไก่
Education for all.
ขอไข่
All for education.
คอควาย
Inclusive education.
งองู ถูกทุกข้อ คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้ององูนั่นเองค่ะ ถูกทุกข้อ ข้อ สิบ เป้าหมายด้านผู้เรียน
Learner aspirations.
ข้อใดไม่ใช่ กอไก่ การอ่านออก
Reading.
ขอไข่ การเขียนได้
Writing.
คอควาย สื่อสารด้านภาษา
English.
งองู การคิดเลขเป็น
Arithmetics.
คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อคอควายนั่นเองค่ะ สื่อสารด้านภาษา
English.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณครูทุกท่าน ได้คะแนนกันเท่าไหร่เอ่ย อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมานะคะ แต่ถ้าคุณครูท่านใดอยากเรียนรู้เพิ่มเติม แอดมินแนะนำคอร์สติว และหนังสือสอบครูผู้ช่วย สามารถทัก inbox ได้ที่เพจ ครูลูกชาวนาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ